สวัสดีค่ะ ไทยมุก การศึกษาแบบเปิดเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเรียนออนไลน์ รายวิชา การเตรียมความพร้อมเข้าสู่วัยสูงอายุ ซึ่งเป็นวิชาที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนระดับปริญญาตรี และบุคคลที่สนใจได้รับความรู้เกี่ยวกับผู้สูงอายุ และวิธีการดูแลผู้สูงอายุค่ะ ในวันนี้เราจะมาพบกับรองศาสตราจารย์ มนทา ลิ้มทองกุล อาจารย์ประจำคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ที่จะมาพูดคุยกับเราเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายของผู้สูงอายุค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นอกจากการเปลี่ยนแปลงของร่างกายจากภายนอกที่เราสามารถสังเกตได้แล้วนะคะ ภายในร่างกายของผู้สูงอายุก็คงมีการเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตรงนี้อยากให้อาจารย์ช่วยอธิบายนะคะว่าการเปลี่ยนแปลงภายในร่างกายของผู้สูงอายุเนี่ยค่ะมีอะไรบ้างคะที่เราที่เราทราบ
ค่ะ การเปลี่ยนแปลงภายในนะคะ ภายนอกนี่เราก็เห็นด้วยตา
ค่ะ
นะคะ แต่ภายในนี่เราอาจจะมองไม่เห็นด้วยตา
ค่ะ
แต่มันมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นในวัยสูงอายุนะคะ
ค่ะ
เช่นถ้าในเรื่องของระบบทางเดินหายใจนะคะ
ค่ะ
เราจะสังเกตว่าผู้สูงอายุเหนื่อยง่ายนะคะ
อืม
เหนื่อยง่ายก็เนื่องมาจากว่าความจุของปอดนี่ลดลงนะคะ
อืม
เมื่อความจุของปอดนี่ลดลงทำให้ปริมาตรของอากาศที่ค้างในปอดเพิ่มขึ้น
อืม
นะคะ ผู้สูงอายุก็จะอันนี้เนี่ยก็จะเป็นสาเหตุเนี่ยทำให้เกิดน้ำคั่งในปอดได้
อืม
นะคะ มันก็เป็นสาเหตุที่ว่าทำอะไรนิดนึงก็เหนื่อยง่ายได้
อืม
นะคะ นอกจากนี้นะคะ ระบบทางเดินอาหารนะคะ ระบบทางเดินอาหารเนี่ยถามว่ามีปัญหา มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะคะ ในผู้สูงอายุเนี่ยในของระบบทางเดินอาหารที่มีการเปลี่ยนแปลงก็คือ จากที่เราพูดเมื่อกี้ว่าฟันนะคะ
ค่ะ
ฟันมีการโยกคลอนนะคะ
ค่ะ
ก็ทำให้รับประทานอาหารได้น้อยลง ความอยากอาหารเบื่อ ความอยากอาหารนี่ลดน้อยลง
ค่ะ ค่ะ
บางคนก็จะเบื่ออาหารไปเลย เคี้ยวอาหารไม่ละเอียดด้วย
อืม
นะคะ อันนี้ก็จะทำให้มีปัญหาเกี่ยวกับการย่อยการดูดซึม
ค่ะ
นะคะ ก็จะเป็นปัญหาตามมา และจากการที่เราไม่อยากนะคะ เบื่ออาหารก็ทำให้เกิดภาวะขาดสารอาหารได้ ทีนี้สิ่งที่มีเกิดการเปลี่ยนแปลงภายในก็คือระบบทางเดินปัสสาวะ
อืม
นะคะ ทางเดินปัสสาวะนี่ขนาดของไตจะเล็กลง แล้วก็อัตราการกรองก็จะลดลงด้วยนะคะ
อืม
นอกจากนี้เนี่ยกระเพาะปัสสาวะก็จะอ่อนกำลังลง ขนาดเล็กลง สังเกตไหมคะที่ว่าผู้สูงอายุใช่
ปวดฉี่บ่อยเปล่าคะ เข้าห้องน้ำบ่อย
เอ่อเข้าห้องน้ำบ่อย ผู้สูงอายุบางคนก็ไม่ค่อยอยากดื่มน้ำเลย
เพราะเขาไม่อยากเข้าห้องน้ำ
ใช่ เขาไม่อยากเข้าห้องน้ำเอ่อมันก็จะเป็นไปอย่างต่อเนื่องนะคะ
อืมแบบต่อเนื่องกันมาแบบ
แล้วก็ถ้าดื่มน้ำบ่อยก็ปัสสาวะบ่อย
ปัสสาวะบ่อย
ยิ่งถ้าเกิดไปนอนโรงพยาบาลเนี่ย ไปเดินไปฉี่เองไม่ได้ที่ห้องน้ำเนี่ย
ค่ะ
ก็จะต้องมีการขอหม้อนอนซึ่งลำบากนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็พยายามจะไม่ไม่ดื่มน้ำนะคะส่วนส่วนในผู้ชายเนี่ยก็มักจะมีต่อมลูกหมากโต
อืม อืม ไม่ค่อยดื่มน้ำ อืม
นะคะที่เขาบอกว่า ต่อมลูกหมากโตก็จะมีปัญหาเช่นกันพอต่อมลูกหมากโตมันก็จะเบียดท่อทางเดินปัสสาวะ
อืม
ทำให้ผู้ชายนี่ก็มีปัสสาวะ ที่ว่าบ่อยขึ้น
อืม
นะคะเพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยในวัยในวัยผู้สูงอายุเนี่ยผู้ชายก็จะมีเรื่องต่อมลูกหมากเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะนี้ในเรื่องของ
ค่ะ
ผู้หญิงในระบบของเดินทางเดินปัสสาวะก็คือการกลั้นปัสสาวะไม่อยู่ก็มีนะคะเนื่องจากความยืดหยุ่นของของกระบัง
อืม
นะคะของของกระบังลมเนี่ยนะคะหย่อนยานก็ทำให้การบีบตัวของกระเพาะปัสสาวะเนี่ยไม่มีประสิทธิภาพเท่าเมื่อก่อนก็จะทำให้เกิดการกลั้นปัสสาวะลำบากนะคะ
ค่ะ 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 อืม
นอกจากนี้ ต่อมทำงานทางเพศนี่ลดลงสังเกตดูไหมคะว่าผู้หญิงเคยได้ยินไหมคะคำว่าวัยทอง
อืม ค่ะได้ยิน
นะคะ ผู้หญิงพออายุมากขึ้นรังไข่ก็จะฝ่อนะคะเมื่อรังไข่ฝ่อรังไข่ก็จะผลิต คือรังไข่เนี่ยจะเป็นตัวผลิตฮอร์โมนเอสโตรเจน
ฮอร์โมน ค่ะ
นะคะซึ่งเป็นสิ่งสำคัญเอสโตรเจนโปรเจสเตอโรนถ้าฮอร์โมนพวกนี้ลดลงเนี่ยก็จะทำให้กระดูกบางลง
อืม
ก็จะมีปัญหาในเรื่องกระดูกหัก แตกง่าย
ง่าย ค่ะ
นะคะแล้วก็ก็จะมีปัญหาในเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์ด้วยนะคะผู้หญิงเนี่ยพอพอในวัยนี้แล้วเนี่ยก็จะไม่อยากละไม่ค่อย
ค่ะ ไม่ค่อย ไม่ค่อยมีความต้องการ
ไม่ค่อยนั่นละเพราะว่าความการหล่อลื่นมันน้อยลงนะคะ
ค่ะ
แล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีในเรื่องของต่อมไรท่อเช่นพวกต่อมใต้สมองต่อมไทรอยด์ต่อมเพศเนี่ยต่อมไทรอยด์เนี่ยจะเป็นจะเป็นตัวที่
ค่ะ
เอ่อ บอกเราได้เลยว่า ทำให้เราเนี่ยทำไมผู้สูงอายุถึงเฉื่อยชาลง
อืม
ถึงช้าลงนะคะเป็นเพราะต่อมไทรอยด์เนี่ยอาจจะทำงานน้อยลงละนะคะ
ค่ะ ค่ะ
หรือว่า ในเรื่องของระบบประสาทแล้วก็สมองเนี่ยเซลล์เซลล์ของประสาทของสมองเนี่ยก็จะลดลงนะคะ
อืม
ความรู้สึกคิดนึกคิดก็จะช้าลงนะคะสติปัญญาก็จะเสื่อมถอย
อืม
จำอดีตได้มากกว่าปัจจุบัน นะคะ
<chuckles> อ๋อ
แล้วก็การเปลี่ยนแปลงอีกอย่างหนึ่งก็คือการเปลี่ยนแปลงทางด้านภายในอ่ะที่เรามองไม่เห็นก็คือการเปลี่ยนแปลงทางด้านจิตใจ
ค่ะ อืม
ทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยอาจจะมีพฤติกรรมที่แปลกออกมาได้นะคะเพราะฉะนั้นผู้ดูแลก็ต้องคำนึงถึงด้วยไม่ใช่เห็นพฤติกรรมแปลกๆก็บอกอุ้ยอันนี้ประหลาดไม่ใช่
อืม
อาจจะเป็นเพราะการเสื่อมถอยของวัยด้วย
อื
นะคะเพราะฉะนั้นนี่ก็คือการเปลี่ยนแปลงภายในที่เราไม่สามารถที่จะเห็นได้จากภายนอกเราต้องใช้วิธีการสังเกตเอาแล้วก็คนดูแลก็จะต้องมีความรู้ในเรื่องพวกนี้ก็จะได้สังเกตผู้สูงวัยได้นะคะแล้วก็เป็นการเตรียมตัวผู้สูงวัยด้วยว่าเราก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงภายในอย่างไรบ้างจะต้องดูแลตัวเองด้วย
ม ค่ะ ค่ะ
นะคะ
วันนี้เราก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายของผู้สูงอายุเป็นอย่างมากเลยนะคะ ต้องขอขอบพระคุณรองศาสตราจารย์มณฑาลิ้มทองกุลเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่เสียสละเวลามาให้ความรู้กับเราในวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้วพบกันใหม่กับความรู้ดีๆในไทยมุก การศึกษาแบบเปิดเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต สวัสดีค่ะ